หลังจากที่เราทำการบ้านมาแล้วนะครับ ก็เรามาทำการบ้านกันต่อ ไหมเห็นว่า มันง่ายขึ้นยังไง มันคือการจัดระเบียบครับ ก็คือเราจดแล้วเราลอง การบ้านข้อนี้ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อนะครับ ก็อยากให้ไปเริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะครับ ระเบียบตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือบันทึก บันทึกเพื่อขจัดความสงสัยที่มีอยู่ในตัวเราในเรื่องต่างๆ ของผมจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็คือในเรื่องของจิต กรรม แล้วก็กฎธรรมชาติ คือเราจะดีได้ในโดยกฎธรรมชาติ ให้มันดีขึ้นทั้งโลกและธรรมคู่กัน จุดสำคัญที่สุดก็คือ เราเกิดมามีชีวิตเนี่ยเราต้องตายแน่นอน เรามองว่าใจและกายเนี่ยมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ซึ่งเราพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นทั้งใจและกาย แล้วใช้ใจและกายเนี่ยไปสร้างกรรมดี ชีวิตเราก็จะดีนะครับ แล้วจิตมันเป็นยังไง ธรรมชาติของจิตที่มันเป็นจิตเกาะต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ลองศึกษาดู มีคนให้คำตอบพวกนี้เยอะมาก ขอแค่เราใส่ใจนะครับ แต่ของผมเนี่ย พูดตรงๆผมทำการบ้านเรื่องนี้หนักพอสมควรนะครับ ต่อไปครับ ข้อสองนะครับ ไปดูคำครูนะครับ แล้วก็ดูคนที่ดีได้แล้วถอดรหัสเอามาประยุกต์นะครับ ใช้กับตัวเราเอง เราอาจจะถอดรหัสจากหลายๆคน มันไม่ง่าย แต่มันคุ้มนะครับ อย่างเช่นคำครูอย่างคำของพระพุทธเจ้าผมเจาะดู อ๋อ สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือขอแค่คนเอาจริงพี่ ในการลดอกุศล เพิ่มคุณงามความดีพี่ คือลดสิ่งไม่ดีแล้วเพิ่มสิ่งดีเนี่ย คือยิ่งลดสิ่งไม่ดีเนี่ย สิ่งดีๆมันจะงอกขึ้นมาได้เอง หลักการมันง่ายๆอย่างนั้น ปัญหาคือเราวางไม่ได้ เราเยอะ เราดิ้นไปเยอะเกิน ปัญหาก็เลยเกิดนะครับ การฉลาดทำสมาธิ ถึงช่วยให้คนเราเนี่ย ดีได้ง่าย ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับ ข้อสาม มันคือการที่เราทำการบ้านว่าเราเข็ดแล้ว เรายอมแล้ว เราจะไม่งงอีก ไม่เป็นทุกข์อีก จะมุ่งที่จะไปดีขาขึ้นให้ได้ มันเหมือนกับวันนี้เราอยากดีขึ้นเรื่อยๆ พอเราตายไปเนี่ย เราไม่อยากเกิดมาเป็นอะไรที่มันด้อยไปกว่าคนอีก ไม่อยากเกิดมาเป็นคนที่งง คนที่ไม่รู้ คนที่ต้องมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงอีก เราอยากให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นขาขึ้นอีก อะไรประมาณนั้นครับพี่ครับ นี่คือบันทึกสิ้นสงสัย มันอาจจะได้หลายอย่างนะ ที่เรายังคาใจอยู่ ลองไปทำดูครับ ต่อไปครับ ตัวที่สอง บันทึก เริ่มดีจากตอนนี้ดีต่อเนื่อง มันคือการจัดระเบียบอย่างมากพี่ เพื่อเราสามารถที่จะตอนนี้ดีได้จริง แล้วก็ดีต่อเนื่องได้จริง โอ้โหพี่ครับ ถ้าเราดีตอนนี้ดีต่อเนื่องได้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ง่ายนะครับพี่ ถ้าอย่างคำตอบง่ายๆก็คือถ้าเรานะครับ อยากพัฒนาสังคมสังคมหนึ่ง เราผลิต ผลิตกิจกรรมการงานดีๆ มามอบให้ มาเติมเต็มให้กับสังคมหน่วยงานนั้นๆนะครับ ให้มีกิจกรรมการงานดีๆเยอะๆเนี่ย คนเราก็จะดีได้เองครับ สิ่งต่างๆก็จะดีได้เองนะครับ แต่บันทึกตรงนี้ผมจะเน้นไปที่ว่าเมื่อว่างเมื่อต้องเมื่อต้องพบปะ เราต้องทำยังไง ก็จะทำหาวิธีไปหลายอย่างบันทึกหลายๆครั้งนะครับพี่ แล้วมันจะตกผลึกออกมาเอง แล้วก็เวลาที่เราดู เวลาที่เราเรียนรู้ เวลาที่เราสร้าง เวลาที่เราอยู่เล่นเสพ แล้วเกี่ยวกับสัจจะความเป็นจริงความตายเนี่ย เราต้องทำยังไงกับมัน ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปต้องไปทำการบ้านเองนะครับ ต่อไปครับ บันทึกถ้ามีโอกาสนะ นะครับซึ่งมันเป็นเป็นการบ้านเยอะมากๆซึ่งการทำวิดีโอของผมนะครับก็เพื่อเปิดโอกาสให้กับตัวเองและผู้อื่นด้วยก็สามารถที่ไปดูได้นะครับก็มีลิงก์อย่างที่บอกไปว่าอยากให้ไปเริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะครับก็บอกบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าวิดีโอของผมที่ส่งไปถ้าส่งไปทางไลน์เนี่ยมันจะมีอยู่สองช่องช่องแรกจะเป็นบรรทัดเดียวนะครับช่องที่สองจะเป็นภาพพร้อมคำบรรยายภาพอะไรอ่ะเป็นวิดีโอถ้ากดตัวล่างจะหาลิงก์ไม่เจอแต่ถ้ากดตัวบนแล้วเลื่อนลงมาดูหน่อยเนี่ยจะหาลิงก์เจออยากให้ไปดูลิงก์จริงๆนะครับ จบการบันทึกนะครับนี่คือจดแล้วลองของผมก็จะมีการบันทึกสามส่วนแต่ทั้งหมดนะครับขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่า ต้องพยายามจัดระเบียบตกผลึกฝึกรวบเครื่องมือฝึกลองแล้วลองอีกเพื่อที่จะให้มันดีได้จริงๆนะครับพี่คือไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมที่จะมาเสียคือ ไม่ยอมไปกับสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะง่ายๆอย่างเช่นเราทิ้งตัวเราปล่อยตัวเรายอมแพ้ยอมรับว่ามันเป็นการทำการบ้านที่เยอะมากๆแต่ผมไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมจัดระเบียบมาพอสมควรแล้วนะครับอย่างผมใช้เวลาในการเล่นกับตรงนี้เล่นกับความเหลวไหลของตัวเองอ่ะคือผมไม่ใช่คนดีหรอกนะครับคือแบบ มันมีชีวิตที่สบายผมเป็นคนไทยพี่ผมบอกง่ายๆนะครับมีคนเลี้ยงดู มีการศึกษาที่ดีมารองรับมันไม่เคยสู้ชีวิตเลยอ่ะผมก็เลยเอาดีไม่ค่อยได้เป็นพวกที่แบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเหลาะแหละปวกเปียกแต่ผมก็ทำการบ้านมาตลอดคือ เราดีไม่ได้ไงเราก็พยายามที่จะดีให้ได้พี่ บนพื้นฐานของการที่เราเราเหมือนกับเราสะดวกสบายอ่ะมันยิ่งยากไปอีก ซึ่งผมใช้เวลาเกินสามสิบปีแต่ทั้งหมดอ่ะผมจัดระเบียบตกผลึกมาเป็นการบ้าน แค่สิบสองขั้นแล้วมั่นใจว่าจะดีขึ้นได้เนี่ยแต่ทั้งหมดพี่การที่เราไม่ยอมง่ายๆการที่เราจะไปถึงของดีจริงให้มันได้เนี่ยมันจะเกิดพลังสู้ชีวิตอยากให้ รับพลังตรงนี้ไปนะครับพี่จริงอยู่ชีวิตเราล้มได้เราผิดหวังได้เราพลาดได้บางทีเราแบบด้วยช่องกรรมของเราอะด้วยวาระกรรมอะเราอาจจะต้องมีเจออะไรหนักๆแต่ถ้าเรามีพลังสู้ชีวิตอยู่พี่ เราจะลุกขึ้นมาได้ใหม่เราจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าง่ายๆนะครับต่อไปครับเหมือนเดิมครับอยากให้บอกต่อวิดีโอครับคนมีญาติของเราที่พร้อม ที่จะมาช่วยกันอยู่แล้วที่เป็นคนเก่งดีและใจบุญขอเพียงเราบอกต่อไปให้มาดูเลยบอกให้ไปถึงพี่ๆนักข่าวบอกจนเป็นกระแสเหมือนที่ดาราหรือข่าวสร้างกระแสมาพี่ เป็นกระแสของคนที่เราจ้องจะดีอะเราจะทำให้ คนดีขึ้นให้ทีมของคนนี้ดีขึ้น ให้สิ่งต่างๆดีขึ้นให้ชุมชนบ้านเมืองสังคมหน่วยงานครอบครัว แม้แต่ทั้งโลกทั้งใบดีขึ้นได้พี่ครับของดีจริงเนี่ยถ้ามันดีจริงก็บอกกันได้โดยไม่ไม่ต้องอายอะพี่อย่างผมผมก็บอกเลยนะครับมั่นใจว่าถึงขั้นที่สิบสองดีจริงนะครับแล้วก็ขอยืนยันนะครับผมไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับพี่ผมไม่หวงแหนภูมิปัญญาความรู้นี้แต่ผมเชื่อมั่นว่า เป็นภาษาไทยจะดีที่สุดเราไม่ต้องบอกไปหลายภาษาอย่างน้อยสุดก็ยี่สิบปีนะครับให้คงเป็นภาษาไทยไว้ภาษาเดียวก่อนนะครับ มันมีเหตุผลสำคัญนะครับ อยากให้ลองหาเหตุผลดูว่าทำไมผมถึงยืนยัน ให้บอกภูมิปัญญาที่พร้อมจะงอกงาม บอกการทำการบ้าน เกมทำการบ้านที่พร้อมจะงอกภูมิปัญญาและสิ่งดีๆเนี่ยออกมามากมายเนี่ยให้บอกเป็นแค่ภาษาไทยเท่านั้น ก็อยากให้ไปลองนึกดูแล้วก็ตอบเองนะครับ เพราะการตอบเองของท่านมีพลัง มากกว่าการที่ผมจะบอกที่ผมจะตอบนะครับอ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอขั้นต่อไปกันเลยนะครับ เพื่อคำถามเดียวนะครับ แล้วเราจะดีจริงได้ยังไงนะครับ มันความมั่นใจในการดีจริงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ยังไง ยอมรับว่าของผมเองต้องไปถึงขั้นที่ สิบสอง แต่ไม่แน่นะครับ บางท่านอาจจะทำการบ้านจน วันนี้ ก้าวออกไปได้แล้ว ด้วยตนเองก็เป็นได้ ขอบคุณครับ